เฮ้ยมีเส้นเป็นล้านเลยวะสวัสดีเพื่อนยากคือจริงๆก็อยากทำเขาเรียกอะไรนะทำสแกร์ที่ช่องมานานแล้วอยากจะแบบยังไม่รู้ว่าแนวทางของช่องมันจะเป็นเดินทางยังไงวะคือผมเนี่ยไม่รู้จะพูดคำว่าผมเนี่ยแบบคำว่าผมไปนานนานแค่ไหนจะจะแทนตัวเองว่าผมหรือกู อนาคตช่องนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะแต่วันนี้ครับกลับมาเก็บ Dead by Daylight อีกครั้งหนึ่งครับผม เอาละเฮ้ย map ใหม่ของเราเลยเนี่ยแต่อันนี้แบบตัวหลกอันนี้โดดได้ปะไม่ได้เอาตรงนี้โดดได้ไอ้เดินวนไปมาอยู่ได้ เดี๋ยวกูตัดยับยับเลย ผมเพิ่งเล่นนานมากเลย เอ้ยลบละ แปลไม่ได้หน่อยกูโดนกูโดนเลย เรามาอยู่ใกล้ๆครับเราช่วยได้อยู่ตรงนี้วนได้หนึ่งไม้วนคือเก็บรอบวนนะเว้ยมึงวนดีๆ โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวผมดูกัน วันนี้คือผมแค่ตัวเราอ่ะ ตัวผมมัน ไอ้เหี้ยจะ จะแทนตัวเองว่าผมก็กระปากว่ะคือเหมือนเราเล่นไม่ใช่เล่นอัดคลิปมา ก็ได้ไม่กี่คลิปหรอกประมาณสักสามสิบสี่สิบกว่าคลิปได้แต่ก็ไม่ค่อยได้ตัดคลิปสักเท่าไหร่ นะผมอะ แล้ว ส่วนใหญ่คนดูของเราก็คือไอ้เพื่อนยากของเรานั่นเอง อืมไฮตีโวแหว่น้อง อุ้ยไอ้ยี่กูจะพับไม้ กูไม่พับแล้ว อุ้ย โดน ไอ้เหี้ยก็หลบมุมคิดว่ามันจะพับอ่ะน้อง เพื่อนๆผมคิดว่ามันจะพับครับเพื่อนๆ เออวันนี้เรามาเล่น ทำไม่ดีกว่า อยากลองเปลี่ยนคำเรียกคนดูหรือแทนตัวเองเหมือนกันครับงั้นเปลี่ยนงั้นเริ่มเลยด้วยกันอ่า เพื่อนๆไปแล้วครับเพื่อนๆมันมันกระดากปากเหลือเกินโอ้ยคือฉันน่ะเหี้ยเออว่ะถ้าเรียกแทนตัวเองว่าฉันนี่ก็ดูแปลกๆเนาะไอ้นี่มีขี้เฝ้าแต่คือถ้าแทนตัวเองว่าฉันในช่องมันก็จะดูไม่ดูบ้าเท่าไหร่เนาะก็คงต้องลองเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆก่อนเพื่อนๆมันเฝ้าไม่หยุดเลยเพื่อนๆนะ เข้าเราไม่หยุดเลยเฮ้ยไม่หายไปละเพื่อนมาช่วยแล้วว่ะเวลาสปีดโวแหละ เวิร์กม่วงๆตึงๆ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห คุย โอ้โหมันแน่นเกินเลยมันแน่นออก อ๋อเดี๋ยว แตก
Round two. Fight.
ไปเดี๋ยวแล้วจะแตกไหมเนี่ย อืม ก็วนทั้งวันอย่างเงี้ย ยกไปเถอะ ยกไปเถอะมึงอะ โอ้โห ทำไมมันยก <laughs> ก็บอกว่ายกไปเถอะ นี่ไง นี่กูตัดจบตัดจบเลย มา โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมพบใหม่ อี พี หน้าครับส่วน อี พี นี้ก็เอ่อลงเกินมาเป็นวันจันทร์นะอ่าเพราะมันอยู่ช่วงตอนนี้คือตีหนึ่งก็วันจันทร์แล้วล่ะเพราะมึงเลยนะเพื่อนนะชวนกูเล่นเกมดึกนะกูโทษเพื่อนแล้ว โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็เอ่อ ผมค่อนข้างจะค่อนข้างจะขี้เกียจน่ะก็ ก็พยายามจะลงคลิปให้บ่อยนะแต่ว่าช่วงคลิป short ช่วงนี้ก็คงไม่ได้ลงเลยเนาะ น้องก็ยังพูดถึงถามหาอยู่นิดหน่อยก็คลิป short เอ่อ ตัวฉันคิดว่า จะลงเอ่อสองวันหนึ่งครั้งเออมันเริ่มเหนื่อยเกินไปแล้ว จริงๆคิดว่าจะลงวันละครั้งรู้สึกว่ามันขยันแข็งๆมาหน่อย และช่วงนี้เริ่มรู้สึกเหมือนเราใช้ใจตัดขึ้นแล้วเหมือน อารมณ์แบบ อะไรอะ ทำงานให้มันสนุกอะแล้วเราก็แบบทำงานแบบโปร่งๆแล้วรู้สึกมันก็ผ่อนคลายดีนะแบบอยากใส่แล้วก็ใส่ sound effect อะไรพวกเนี้ย ทีนี้ก็เริ่มแบบงานก็เริ่มเข้ามือแล้วคือช่วงนี้ที่ไม่ลงคลิปเลยเพราะว่าเอ่อปัญหาเรื่องของไม่ใช่มีปัญหาหรอกกำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่คือดาวินชีอ่ะโปรแกรมเนี้ย ไอ้คนเขาสอนแค่ภาษาอังกฤษอะดิคือเป็นคนต่างชาติเขาสอนเนี่ยมันก็เลยมีปัญหา ก็ โอเคครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายทุกคนฝันดีนะนอนดูแลสุขภาพนอนตีหนึ่งนี้ไม่ดี